เมื่อแม่พันธุ์ที่เป็นแชมป์สุนัขแสนรู้3สมัย ให้กำเนิดลูกหมาตาบอด เจ้าของผู้ใจร้ายจึงสั่งให้กำจัดทิ้งเพื่อรักษาชื่อเสียง แต่ลูกหมาตาบอดกลับรอดชีวิตไปได้ และโชคชะตาก็นำพาให้น้องหมาไปเจอเจ้าของที่ดี อีกทั้งยังนำพาให้ได้ลงแข่งสุนัขแสนรู้ ที่มีหนี้สินก้อนโตเป็นเดิมพัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง Oh My Dog ก่อนรับชม แอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เฟอร์นันโด เจ้าของฟาร์มสุนัขแสนรู้อันดับต้นๆของประเทศ การันตีผลงานและชื่อเสียง ด้วยรางวัลชนะเลิศการประกวดสุนัขแสนรู้ 6 ปีซ้อน ซึ่งเฟอร์นันโดก็เป็นที่ชื่นชม และเป็นไอดอลของเหล่าคนรักสุนัข แต่ตัวตนที่แท้จริงของเฟอร์นันโด กลับเป็นคนที่ไม่รักสุนัขเลยสักนิด โดยเขามองน้องหมาที่เลี้ยงเป็นแค่เครื่องมือในการสร้างชื่อเสียง และแค่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีหน้าที่ให้กำเนิดลูกหมาที่แข็งแรง เพื่อเอาไว้ใช้ในการประกวด ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ อดีตแชมป์สุนัขแสนรู้3สมัยก็เพิ่งคลอดลูก แต่ก็โชคร้ายที่มีลูกหมาตัวหนึ่งตาบอด ซึ่งนั้นก็หมายความว่าน้องหมาตัวนั้นจะไม่สามารถแข่งขันสุนัขแสนรู้ได้ เฟอร์นันโดผู้ใจร้ายจึงได้สั่งให้ลูกน้องกำจัดทิ้ง เพราะเฟอร์นันโดไม่คิดจะเลี้ยงหมาที่ไร้ประโยชน์ ทางด้านลูกน้องเลยแนะนำว่าแค่เอาไปปล่อยทิ้งไว้ก็พอ เพื่อมีคนใจดีเก็บไปเลี้ยง แต่เฟอร์นันโดกลับยังยืนยันว่าจะให้กำจัดทิ้ง เพราะเขาไม่อยากให้ชื่อเสียงเสื่อมเสีย จากการที่มีคนรู้ว่าหมาของเขาพิการ หลังจากนั้นลูกน้องของเฟอร์นันโดก็ได้เข้าไปในป่าชานเมือง เพื่อที่จะกำจัดน้องหมาตาบอดทิ้ง แต่ทันใดนั้นน้องหมาก็ได้ฉี่รดหน้า แล้วก็วิ่งหนีหายไปอย่างรวดเร็ว จนคู่หูหน้าโหดวิ่งไล่ตามไม่ทัน แต่พวกเขาก็มีแผนที่จะโกหกเฟอร์นันโดว่าจัดการน้องหมาเรียบร้อยแล้ว เพราะเฟอร์นันโดคงไม่มีทางรู้ว่าความจริงแล้วน้องหมาหนีหายไป ตัดฉากไปที่อารชุน เด็กชายวัยกำลังซน ซึ่งอารชุนก็มีครอบครัวเล็กๆแสนอบอุ่น ที่ประกอบไปด้วยพ่อแม่สุดน่ารัก โดยพวกเขามักจะตามใจลูกชายในหลายๆเรื่อง เพื่อให้ลูกชายได้เรียนรู้และสนุกสนาน แต่มันก็ทำให้คุณปู่ของอารชุนไม่ค่อยพอใจ เพราะปู่เป็นคนที่เข้มงวดจริงจังในทุกๆเรื่อง ในช่วงหลังๆมานี้ อารชุนมักจะแอบเข้าไปในบ้านของคุณป้าคนหนึ่งเพื่อเข้าไปดูน้องหมาที่เพิ่งคลอด ซึ่งอารชุนก็อยากรู้อยากเห็นตามประสาเด็ก อีกทั้งยังเอ็นดูน้องหมาด้วยใจที่รักสัตว์ ในวันหนึ่ง อารชุนเข้าไปเล่นซนในห้องของคุณปู่ จนเป็นเหตุทำให้แว่นตาพัง ทางด้านคุณปู่เลยไล่ดุไล่ตี จนพ่อแม่ของอารชุนต้องออกมาห้าม เนื่องจากพวกเขาคิดว่าอารชุนเล่นซนตามประสาเด็ก แค่แว่นอันเดียวพังคงไม่เป็นอะไรมาก ซึ่งทางด้านแชงกา พ่อของอารชุนก็สัญญาว่าจะซื้ออันใหม่ให้ แต่คุณปู่กลับโยงไปถึงเรื่องสภาพการเงินในบ้าน ว่าแชงกาคงไม่สามารถซื้อแว่นใหม่ให้ได้ เพราะแค่จ่ายค่างวดธนาคาร แชงกาก็ยังจัดการไม่ไหว โดยก่อนหน้านี้แชงกาได้นำบ้านที่เป็นของคุณปู่ไปจำนอง เพื่อนำเงินมาเป็นค่าเล่าเรียนให้อารชุน ซึ่งค่าเทอมมันก็แพงมากๆ เพราะพ่อแม่ของอารชุนส่งลูกเรียนโรงเรียนนานาชาติ เพื่อให้ลูกได้มีการศึกษาที่ดี แต่เมื่อแชงกาไม่สามารถแบกรับค่าใช้จ่ายได้ไหว คุณปู่ก็ได้ถามว่าทำไมถึงยังส่งเจ้าเด็กเหลือขอไปโรงเรียนนานาชาติ ทางด้านแม่ของอารชุนที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจ ที่คุณปู่พูดว่าลูกของเธอเป็นเด็กเหลือขอ ซึ่งเธอก็ได้โวยวายอย่างไม่ไว้หน้า จนทำให้เรื่องมันบานปลายใหญ่โต ตัดฉากไปที่อารชุน หลังจากที่ได้ก่อเรื่องไว้ น้องก็ได้มานั่งเล่นชิลๆที่ริมป่า โดยที่ไม่รู้เลยว่าตอนนี้บ้านกำลังจะแตก ทันใดนั้น อารชุนก็ได้ยินเสียงแปลกๆจากในป่า เมื่อตามเสียงนั้นไป อารชุนก็ได้เห็นน้องหมาตาบอดติดอยู่ในบ่อโคลน อารชุนเลยเข้าไปช่วยน้องหมาไว้ด้วยความรักความเอ็นดู แต่เมื่อแม่ที่กำลังอารมณ์ไม่ดีตามมาเห็น แม่ก็ได้ลากตัวอารชุนกลับบ้านไปอบรมสั่งสอน ส่วนน้องหมาตาบอดก็พยายามตามกลิ่นไป แต่สุดท้ายก็ตามไปต่อไม่ได้ เพราะมีขอนไม้ขวางไว้ ซึ่งน้องก็มองไม่เห็น น้องเลยไม่สามารถเดินอ้อมไปได้ ในคืนนั้น อารชุนก็เอาแต่ถามถึงน้องหมาด้วยความเป็นห่วง ซึ่งทางด้านพ่อแม่ก็เข้าใจว่าลูกหมาตัวนั้นเป็นลูกหมาของเพื่อนบ้านที่เพิ่งคลอด พ่อแม่เลยบอกอารชุนว่าไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวเจ้าของก็คงพากลับไป เช้าวันต่อมา หลังจากที่น้องหมาพยายามข้ามขอนไม้อยู่ทั้งคืน ในที่สุดน้องก็ทำสำเร็จ ซึ่งน้องก็ได้วิ่งตามกลิ่นของอารชุนไปจนถึงห้องนอน เมื่ออารชุนตื่นมาเจอน้องหมาก็ดีใจมากๆ อารชุนเลยตัดสินใจว่าจะแอบเลี้ยง โดยที่ไม่ให้ที่บ้านรู้ ซึ่งอารชุนก็ต้องลบรอยเท้า แล้วก็คอยหาอาหารมาให้ จากนั้นก็พาไปอาบน้ำทำความสะอาด ซึ่งนั่นก็ทำให้แม่ประหลาดใจ เพราะปกติอารชุนจะนอนตื่นสาย แต่วันนี้กลับตื่นแต่เช้า แถมยังช่วยถูบ้านทำความสะอาด นอกจากนี้อารชุนก็ยังชอบให้พ่อแม่ช่วยอาบน้ำ แต่วันนี้กลับไม่ยอมให้ช่วย และเมื่อถึงเวลาไปโรงเรียน อารชุนก็ขอไปด้วยตัวเอง เพราะต้องการแอบพาน้องหมาไปด้วย แต่เชงกาก็ยืนยันว่าจะไปส่ง อารชุนเลยต้องให้น้องหมาเข้าไปอยู่ในกระเป๋า แต่ในระหว่างทาง เชงกาก็ได้ยินเสียงเหมือนลูกหมาร้อง ทางด้านอารชุนเลยต้องแกล้งร้องเสียงลูกหมา เพื่อไม่ให้พ่อสงสัย และในขณะเดียวกันนั้น รถของเฟอร์นันโดก็ได้มาจอดติดไฟแดงอยู่ข้างๆ และคู่หูหน้าโหดก็หันมาเห็น ตอนที่น้องหมาโผล่หัวออกมาพอดี ซึ่งพวกเขาก็จำได้ว่าเป็นลูกหมาตาบอด แต่ทั้งสองก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะกลัวเฟอร์นันโดจะรู้ว่าลูกหมายังไม่ตาย ตัดฉากไปที่อารชุน เมื่อน้องเดินทางมาถึงโรงเรียน น้องก็รีบไปบอกเพื่อนสนิท ถึงเรื่องที่แอบพาน้องหมามาด้วย ซึ่งอารชุนก็กำชับว่าห้ามบอกเรื่องนี้กับใคร แต่ความลับก็ไม่มีในหมู่เด็กๆ ทำให้หลังจากนั้นไม่นาน เรื่องที่อารชุนพาน้องหมามาโรงเรียน ก็แพร่กระจายจนเพื่อนๆรู้ทั้งห้อง แต่ก็ยังดีที่คุณครูยังไม่รู้ โดยหลังจากนั้นเพื่อนๆก็มาขอดูน้องหมา แล้วก็ถามว่าน้องชื่ออะไร ทางด้านอารชุนเลยตั้งชื่อให้ว่าซิมบ้า เนื่องจากน้องชอบดูการ์ตูนเรื่องไลออนคิงมากๆ แต่ในระหว่างนั้นก็มีครูคนหนึ่งหันมาเห็น เขาจึงได้เข้ามาฟ้องครูประจำชั้น ว่าอารชุนแอบพาน้องหมามาโรงเรียน แต่สุดท้ายครูประจำชั้นก็ไม่เชื่อ เพราะค้นกระเป๋าอารชุนดูแล้วก็ไม่เจอ เนื่องจากเด็กๆช่วยกันซ่อนเจ้าซิมบ้าเอาไว้ หลังเลิกเรียน พวกเด็กๆก็ไปวิ่งเล่นกับเจ้าซิมบ้า แต่ทันใดนั้นเด็กคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่าซิมบ้าตาบอด ซึ่งทางด้านอารชุนก็ไม่เชื่อ เพราะซิมบ้าตามหาเขาไปจนถึงที่บ้านได้ เด็กคนนั้นจึงได้วางกระเป๋าขวางทางซิมบ้าไว้ เพื่อพิสูจน์ให้อารชุนได้เห็นว่าเจ้าซิมบ้าตามจากแค่กลิ่นและเสียง ความจริงที่ว่าซิมบ้าตาบอดทำให้อารชุนทั้งเสียใจและน้อยใจ ซึ่งอารชุนก็ได้พาซิมบ้ากลับบ้านไปในทันที และในคืนนั้น อารชุนก็ลองถามแม่ดูว่า ถ้าสัตว์ตาบอดมันจะเป็นยังไงครับ มันจะลำบากมากไหม ทางด้านแม่ตอบว่าไม่รู้ ลูกลองไปถามใครสักคนที่มองไม่เห็นดูสิ หลังจากนั้นอารชุนก็ไปพูดคุยกับชายตาบอดคนหนึ่งถึงการใช้ชีวิตอยู่โดยที่มองไม่เห็น ซึ่งชายตาบอดก็ได้บอกว่าการได้ยินคือดวงตาของคนตาบอด โดยหลังจากนั้นอารชุนก็ทดลองเล่นปิดตาไล่จับกับเพื่อนๆ และในทุกเช้าก่อนที่จะไปโรงเรียน แทนที่อารชุนจะเอาแต่นอนจนสาย น้องกลับตื่นตั้งแต่เช้า แล้วก็พาเจ้าซิมบ้าไปฝึกซ้อมการได้ยิน แต่ในขณะเดียวกันนั้น คู่หูหน้าโหดก็ได้ออกตามหาซิมบ้าไปทั่วทั้งเมือง จนในเช้าวันหนึ่ง พวกเขาก็บังเอิญเห็นอารชุนพาเจ้าซิมบ้าออกมาฝึกซ้อม พวกเขาจึงได้รีบไล่ตามไปแย่งตัวซิมบ้า แต่ก็ยังดีที่อารชุนหนีเอาตัวรอดไปได้ หลังจากที่ฝึกซ้อมจนชำนาญ อารชุนก็ได้พาเจ้าซิมบ้าไปแสดงให้เพื่อนๆดู ว่าถึงแม้จะมีกระเป๋าหลายสิบใบขวางทางอยู่ ซิมบ้าก็ยังสามารถมาหาได้ ซึ่งนั่นก็ทำให้เพื่อนๆยอมรับ และไม่มองว่าซิมบ้าเป็นหมาพิการอีก แต่ในขณะเดียวกันนั้น คุณครูท่านหนึ่งก็บังเอิญเห็นซิมบ้า และครูก็ได้ใช้กระดิ่งของอารชุนเรียกให้ซิมบ้ามาหา ทำให้หลังจากนั้น ครูใหญ่ก็ได้เรียกแชงกามาเพื่อแจ้งและตำหนิ ถึงเรื่องที่อารชุนแอบพาน้องหมามาโรงเรียน ซึ่งตามกฎแล้วอารชุนจะต้องถูกลงโทษ แต่แชงกาก็ขอร้องให้ครูใหญ่ละเว้นสักครั้ง พร้อมทั้งสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก หลังเลิกเรียน อารชุนก็รีบกลับไปหาซิมบ้า แต่แชงกาก็ได้พาซิมบ้าไปทิ้งแล้ว เนื่องจากเขาผิดหวังและเสียใจมากๆ ที่เขาอุตส่าห์เป็นหนี้เป็นสิน และยอมถูกพ่อกดดันเรื่องเงิน เพื่อให้ลูกได้เรียนที่ดีๆ แต่อารชุนกลับไม่สนใจเรียน แถมยังก่อเรื่องจนเกือบถูกไล่ออก แต่อารชุนก็ยังเด็กเกินไปที่จะเข้าใจเรื่องนี้ ซึ่งน้องก็สนใจแค่ว่าตอนนี้ซิมบ้าอยู่ไหน ซิมบ้าจะปลอดภัยดีหรือเปล่า โดยในคืนนั้น อารชุนก็เศร้าเสียใจมากๆจนไข้ขึ้นสูง ซึ่งหมอก็บอกว่าอาการป่วยนี้เกิดจากสภาพจิตใจ ทางด้านแม่จึงได้เสนอให้อนุญาตให้ลูกเลี้ยงหมา เพื่อเป็นการรักษาอาการป่วย และเพื่อป้องกันไม่ให้อารชุนแอบพาน้องหมาไปโรงเรียนอีก นอกจากนี้แม่ของอารชุนก็ยังบอกอีกว่า ตั้งแต่ที่ลูกเลี้ยงน้องหมา ลูกก็ทำตัวดีขึ้นมาก อย่างเช่นการตื่นเองตั้งแต่เช้า และการอาบน้ำด้วยตัวเอง หลังจากนั้นแชงกาก็จะไปตามหาซิมบ้า ซึ่งเมื่ออารชุนได้รู้ว่าพ่อยอมให้เลี้ยง น้องก็หายป่วย และตามพ่อไปช่วยหาเจ้าซิมบ้า แต่หลังจากที่ตามหาไปได้ไม่ทันไร เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็มาเตือนให้กลับเข้าบ้าน เนื่องจากมีหมีมาเดินด้อมๆมองๆอยู่แถวนี้ ตัดฉากไปที่เจ้าซิมบ้า น้องเดินเข้าไปในป่าอันมืดมิด จนไปเจอเข้ากับหมีตัวโต และทันใดนั้น อารชุนก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ซึ่งอารชุนก็ฝันร้ายเพราะเป็นกังวลและเป็นห่วงซิมบ้า โดยหลังจากนั้น อารชุนก็ตัดสินใจออกไปตามหาซิมบ้าคนเดียว เมื่อพ่อแม่ตื่นมาไม่เจอลูกชาย พวกเขาก็รู้ได้ทันทีว่าลูกเข้าป่าไปตามหาซิมบ้า พวกเขาจึงได้ตามไปหาในทันที จนในที่สุด พวกเขาก็เจอเจ้าซิมบ้า พร้อมทั้งเจออารชุนนอนหมดสติอยู่ข้างๆ ซึ่งก็โชคดีที่อารชุนยังปลอดภัยดี หลังจากนั้นอารชุนก็ได้เลี้ยงเจ้าซิมบ้าอย่างมีความสุขสนุกสนาน แต่แล้ววันหนึ่งคู่หูหน้าโหดก็ตามมาเจอตัว ทางด้านอารชุนเลยหนีเข้าไปในบ้านเพื่อน ซึ่งพ่อของเพื่อนก็เป็นถึงนายตำรวจใหญ่ ทำให้หลังจากนั้นสองคู่หูหน้าโหดก็ถูกจับไปนอนในคุก ในวันหนึ่งอารชุนก็ได้รู้ทั้งข่าวดีและข่าวร้าย ว่าซิมบ้าสามารถรักษาให้กลับมามองเห็นได้ แต่ค่าใช้จ่ายในการรักษาก็ดันสูงมากๆ และด้วยความใสซื่อไร้เดียงสาของอารชุน น้องก็ได้ไปขอให้คุณปู่ขายบ้าน เพื่อนำมาเป็นค่ารักษาให้ซิมบ้า ซึ่งก็แน่นอนว่าปู่ไม่ยอม ส่วนเพื่อนๆของอารชุนแต่ละคนก็ไม่สามารถขอเงินพ่อแม่มาได้เช่นเดียวกัน พวกเด็กๆจึงจะหาเงินด้วยตัวเอง โดยการเรี่ยไรเงินบริจาค และการรวบรวมเงินออมของทุกคนที่ได้จากการขายของสะสม ได้จากญาติผู้ใหญ่ หรือได้จากการเล่นเกม แต่ถึงแม้พวกเด็กๆจะช่วยกันหาเงินนานถึง 6 เดือน แต่เงินที่รวบรวมได้มันก็ยังไม่พอ อารชุนจึงจะส่งซิมบ้าเข้าประกวดสุนัขแสนรู้ เพื่อชิงเงินรางวัล 200,000 รูปี ซึ่งอารชุนก็เชื่อมั่นมากๆ ว่าซิมบ้าจะสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศได้ แต่ลุงเจ้าของร้านอาหารสัตว์ก็ได้บอกกับอารชุนว่า อารชุนคงจะไปสมัครแข่งขันไม่ได้ เพราะเจ้าซิมบ้ามันตาบอด ตัดฉากไปที่คู่หูหน้าโหด หลังจากที่ทั้งสองพ้นโทษออกจากคุกแล้ว พวกเขาก็ได้บุกมาที่บ้านของอารชุน แล้วก็ลักพาตัวซิมบ้าไป เช้าวันต่อมา อารชุนตื่นขึ้นมาพบว่าเจ้าซิมบ้าหายไป ซึ่งทางด้านพ่อแม่ก็บอกว่าซิมบ้าอาจจะไปวิ่งเล่นที่สวนสาธารณะ แต่หลังจากนั้นไม่นาน อารชุนก็ได้เห็นร่องรอยในบ้าน ที่ทำให้รู้ว่าซิมบ้าถูกลักพาตัวไป ซึ่งอารชุนก็เดาได้ว่าคงเป็นฝีมือของชายน่ากลัวสองคนนั้น พวกเด็กๆจึงได้ให้เบาะแสกับตำรวจ แล้วก็แยกย้ายกันออกตามหา จนในที่สุดพวกเขาก็สามารถตามจับคนร้าย และช่วยซิมบ้าไว้ได้ ในขณะเดียวกัน ทางคลินิกรักษาสัตว์ก็ได้โทรมาแจ้งข่าวดี ว่าหลังจากที่คุณหมอได้ฟังเรื่องของซิมบ้า หมอก็ตัดสินใจว่าจะลดค่ารักษาให้เกือบครึ่ง แต่ถึงอย่างนั้นแชงกาก็ยังไม่มีเงินพอที่จะรักษา อารชุนจึงได้เอาเงินที่รวบรวมมาได้ไปให้คุณหมอ แล้วก็ขอให้หมอรักษาเจ้าซิมบ้าทั้งน้ำตา ซึ่งอารชุนก็สัญญาว่าพอโตขึ้นจะรีบหาเงินมาจ่ายส่วนที่เหลือให้ เมื่อหมอได้ยินแบบนั้น เขาก็หยิบเหรียญมา1เหรียญ แล้วก็บอกกับอารชุนว่า ฉันจะรักษาสุนัขของเธอให้ด้วยเงินแค่1รูปี หรือก็คือคุณหมอจะใช้เงินส่วนตัวออกค่ารักษาให้แทน หลังจากผ่าตัดรักษา เจ้าซิมบาก็ได้เห็นใบหน้าอารชุนเป็นครั้งแรก โดยหลังจากนั้น อารชุนก็รีบพาเจ้าซิมบ้าไปสมัครแข่งขันสุนัขแสนรู้ทันที ส่วนทางด้านเฟอร์นันโด เขาก็กำลังมุ่งมั่นอยู่กับการฝึกฝนสุนัข ซึ่งเขาก็สั่งให้ครูฝึกเพิ่มเวลาฝึกฝนเป็น2เท่า โดยที่ไม่สนใจว่าน้องหมาจะเหนื่อยเกินไป เมื่อการแข่งขันรอบแรกเริ่มขึ้น เจ้าซิมบ้าก็ทำผลงานได้เป็นอย่างดี จนมาถึงรอบการแข่งกิน ลุงผู้หวังดีก็ได้เข้ามาเตือน ว่ากินแค่ให้พอผ่านเข้ารอบก็พอ เพราะการแข่งขันต่อไปคือการวิ่งแข่ง แต่ทางด้านอารชุนก็อยากได้ที่หนึ่ง ซึ่งมันก็ทำให้ซิมบ้ากินเยอะจนง่วงนอน ลุงผู้หวังดีเลยเข้ามาช่วยนวดช่วยปลุกจนตื่น แต่ถึงอย่างนั้นซิมบ้าก็ทำผลงานในการแข่งวิ่งได้แค่ที่ 4 แต่สุดท้ายซิมบ้าก็ยังเข้ารอบ เพราะเจ้าของน้องหมาที่ได้ที่ 3 ถูกตัดสิทธิ์เนื่องจากโกงการแข่ง ตัดฉากไปที่เฟอร์นันโด ในระหว่างการแข่งขัน เขาก็สนใจเจ้าซิมบ้าเป็นพิเศษ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเขาเห็นอะไรบางอย่างในตัวซิมบ้า หลังการแข่งขันรอบแรกจบลง เฟอร์นันโดจึงได้ไปที่บ้านของอารชุน ซึ่งทางด้านอารชุนก็ดีใจมากๆ ที่เจ้าของสุนัขแสนรู้ระดับแชมป์6สมัยมาหาที่บ้าน แต่ทางด้านเฟอร์นันโดก็มาที่นี่ เพื่อขอซื้อเจ้าซิมบ้าด้วยเงินเท่าราคาบ้านหลังนี้ ซึ่งเมื่อคุณปู่ได้ยินแบบนั้นก็ตาลุกวาวขึ้นมาทันที แต่ทางด้านอารชุนก็ได้บอกว่าจะไม่ขายซิมบ้าให้ใครทั้งนั้น ซึ่งแชงกาก็เลือกที่จะทนรับภาระหนี้สินต่อไป เพื่อให้ลูกชายได้เลี้ยงซิมบ้าต่อ ทางด้านเฟอร์นันโดเลยขู่ว่าถ้าไม่ยอมขายบ้านหลังนี้จะถูกยึด อีกทั้งเขายังจะขัดขวางไม่ให้ซิมบ้าได้แข่งต่อ แต่ทางด้านแชงกาก็ยังไม่ยอมรับข้อเสนอ อีกทั้งเขายังประกาศต่อหน้าเฟอร์นันโดว่าเขาจะช่วยให้ลูกชายได้ทำตามที่ต้องการ หลังจากนั้นพวกเด็กๆก็ช่วยกันฝึกฝนเจ้าซิมบ้าสำหรับการแข่งขันในรอบต่อไป แต่เนื่องจากความไม่พร้อมในหลายๆ อย่างทำให้การฝึกเป็นไปอย่างยากลำบาก ในขณะเดียวกันแชงกาก็พยายามหาทางกู้เงินมาปิดหนี้บ้าน แต่หนทางมันก็ช่างมืดมน ไม่ว่าจะเป็นนายจ้างหรือเพื่อนสนิทก็ไม่มีใครให้ความช่วยเหลือแชงกาเลย ส่วนแชงกาก็ได้มาร้องไห้ระบายความเศร้ากับพ่อถึงความล้มเหลวในชีวิตครอบครัว โดยหลังจากนั้นสองพ่อลูกก็ได้ปรับความเข้าใจกัน จนพ่อได้เข้าใจว่าแชงกาทำทุกอย่างเพื่อลูกชาย พ่อเลยปลอบใจแชงกาว่าไม่เป็นไร ต่อให้เราเสียบ้านไป เราก็สร้างมันขึ้นมาใหม่ได้ ในคืนนั้นอยู่ดีๆคุณปู่ก็ตื่นขึ้นมากลางดึก เนื่องจากอาการป่วยกำเริบ และในครั้งนี้ปู่ก็อาการหนักจนไม่สามารถหยิบยามาทานได้ แต่ก็ยังดีที่เจ้าซิมบ้ารู้ และได้ไปปลุกแชงกาให้มาช่วยทำให้คุณปู่รอดชีวิตอย่างหวุดหวิด ในขณะเดียวกัน เฟอร์นันโดก็ได้ขัดขวางไม่ให้อารชุนลงแข่ง โดยการออกกฎให้ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมการสมัคร ในจำนวนเงินที่สูงถึง 25,000 รูปี แต่เมื่อปู่ได้รู้เรื่องนี้ ปู่ก็ได้ยกเงินเก็บของตัวเองให้หลาน หลังจากที่ไม่สามารถขัดขวางการสมัครแข่งได้ เฟอร์นันโดก็ใช้อำนาจเงินทองที่มี กดดันให้แชงกาต้องออกจากงาน แต่แชงกาก็ไม่ได้กลัวหรือท้อใจ แถมเขายังขอลาออกเองในทันที ซึ่งในขณะเดียวกันนั้น อารชุนก็กำลังเจอปัญหาใหญ่ จากการที่ไม่สามารถฝึกฝนซิมบ้าในทักษะระดับสูงได้ ลุงผู้หวังดีเลยแนะนำให้อารชุนไปจ้างครูฝึกสุนัข ซึ่งแน่นอนว่าอารชุนไม่มีเงินจ้าง แต่เมื่อแชงการู้เรื่องนี้ เขาก็อาสาจะฝึกเจ้าซิมบ้าให้ ซึ่งทางด้านอารชุนก็งงว่าพนักงานเงินเดือนอย่างพ่อจะฝึกสุนัขได้ยังไง แม่เลยเล่าให้อารชุนฟังว่าในอดีตแชงกาเคยเป็นสุดยอดครูฝึกม้าซึ่งไม่ว่าม้าจะพยศมากแค่ไหนก็ต้องสยบให้กับครูฝึกอย่างแชงกาแต่แล้วในวันหนึ่งม้าที่แชงการักที่สุดก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเจ้าของฟาร์มจึงได้กำจัดม้าตัวนั้นทิ้งซึ่งความเศร้าเสียใจในครั้งนั้นก็ได้ทำให้แชงกาตัดสินใจจบอาชีพครูฝึกม้าและไม่ว่าเจ้าของฟาร์มไหนๆจะมาขอจ้างแชงกาเขาก็ปฏิเสธไปทั้งหมดแต่ด้วยความรักที่มีต่อลูกชายแชงกาจึงตัดสินใจหวนกลับสู่การเป็นครูฝึกอีกครั้งโดยหลังจากนั้นสองพ่อลูกก็ช่วยกันฝึกเจ้าซิมบ้าส่วนพวกเด็กๆก็มาช่วยและให้กำลังใจเรื่อยๆเมื่อถึงวันแข่งขันเฟอร์นันโดก็ได้ส่งนักเลงมาขัดขวางแชงกาเลยต้องออกแรงกระทืบนักเลงนับสิบจนเละทำให้ซิมบ้าไปเข้าร่วมการแข่งขันได้ทันและการแข่งขันในรอบนี้ซิมบ้าก็สามารถคว้ารางวัลที่3มาได้ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลงานที่น่าประทับใจมากๆกับการลงแข่งขันในครั้งแรกโดยหลังจากนั้นเหล่านักข่าวก็ได้เข้าไปรุมล้อมสัมภาษณ์ซึ่งแชงกาก็ได้เล่าให้ฟังว่าตอนที่พบเจ้าซิมบ้าในตอนนั้นน้องเป็นลูกหมาตาบอดแต่อาราชุนก็ได้ช่วยให้ซิมบ้ามองเห็นอีกครั้งอีกทั้งยังช่วยฝึกจนสามารถคว้ารางวัลที่3มาได้ตัดฉากไปที่เฟอร์นันโดเมื่อเขาได้รู้ว่าซิมบ้าเคยตาบอดเขาก็เรียกลูกน้องทั้งสองมาเค้นถามจนในที่สุดเขาก็ได้รู้ว่าซิมบ้าคือลูกหมาตาบอดตัวนั้นเฟอร์นันโดจึงได้วางแผนชั่วโดยการควบคุมแสงไฟในงานแถลงข่าวให้สว่างมากๆเนื่องจากเฟอร์นันโดรู้มาว่าแสงที่จ้ามากๆจะทำให้หมาที่เพิ่งผ่าตัดกลับไปตาบอดอีกครั้งซึ่งมันก็ทำให้อารชุนเศร้าเสียใจมากๆแต่อารชุนก็ยังยืนยันว่าจะให้ซิมบ้าแข่งต่อเพราะน้องเชื่อมั่นว่าเจ้าซิมบ้าทำได้เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นน้องหมาตัวอื่นก็ทำผลงานได้ดีมากๆโดยเฉพาะเจ้าลีน้องหมาของเฟอร์นันโดที่สามารถทำเวลาสถิติโลกได้ที่ 30.04 วินาที หลังจากนั้นอารชุนก็ได้จูงซิมบ้าเข้ามาในสนามแล้วก็ขอร้องอ้อนวอนกรรมการให้ซิมบ้าได้ลงแข่งแต่กรรมการก็ยังไม่ยอมเพราะการฝืนให้น้องหมาตาบอดลงแข่งเป็นการทรมานสัตว์เพื่อความต้องการของตัวเองแต่ทางด้านแชงกาก็ได้อธิบายให้กรรมการฟังว่าอารชุนคือคนที่ช่วยชีวิตซิมบ้ามาจากในป่าแล้วก็ดิ้นรนหาเงินเพื่อช่วยให้ซิมบ้ากลับมามองเห็นอีกครั้งจากนั้นอารชุนก็ฝึกฝนดูแลจนซิมบ้าผ่านเข้ามาถึงรอบชิงได้ดังนั้นสิ่งที่อารชุนร้องขอมันจึงไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวแต่มันคือความรักความผูกพันระหว่างทั้งสองหลังจากนั้นเหล่าผู้ชมก็ตะโกนชื่อซิมบ้าดังกึกก้องไปทั่วสนามส่วนเจ้าซิมบ้าก็วิ่งไปประจำที่จุดออกตัวอย่างแสนรู้และทันใดนั้นลุงผู้หวังดีก็ได้เข้ามาช่วยพูดกับกรรมการว่าการที่ซิมบ้าไปประจำที่จุดออกตัวได้แม้ตาบอดนั่นแสดงให้เห็นว่าซิมบ้าก็ต้องการพิสูจน์ตัวเองด้วยหัวใจนักสู้ซึ่งลุงผู้หวังดีก็ได้ใช้ใบอนุญาตครูฝึกของตัวเองเป็นหลักค้ำประกันเพื่อเรียกร้องให้ซิมบ้าได้แข่งจนในที่สุดกรรมการก็อนุญาตหลังจากนั้นอารชุนก็วิ่งข้ามสิ่งกีดขวางต่างๆโดยไม่สนใจใคร จนทำให้ผู้คนหัวเราะขบขัน เพราะคิดว่าอารชุนวิ่งแทนหมาตัวเอง แต่ความจริงแล้วอารชุนกำลังวิ่งนำทาง เพื่อให้ซิมบาได้จดจำเส้นทางจากกลิ่น แทนการใช้ตามองตามปกติ และเมื่อเสียงสัญญาณออกตัวดังขึ้น อารชุนก็ได้ใช้กระดิ่งนำทางผ่านสิ่งกีดขวาง ซึ่งซิมบาก็เข้าเส้นชัยด้วยเวลาสถิติโลกที่ 29.02 วินาที และสามารถคว้าแชมป์ในการแข่งขันนี้ไปได้ แต่เมื่อถึงพิธีรับรางวัล อารชุนกลับขึ้นไปบอกพิธีกร ว่าความจริงแล้วซิมบ้าเป็นหมาของเฟอร์นันโด และจากนั้นอารชุนก็เอาช็อกโกแลตไปให้เฟอร์นันโด เพื่อขอร้องไม่ให้เขาทำอะไรซิมบ้า ซึ่งการเข้าสู้ด้วยความรักและความเมตตาของอารชุน ก็ได้ทำให้เฟอร์นันโดสำนึกผิด โดยเมื่อเขาขึ้นไปรับรางวัล เขาก็ได้สารภาพความจริงต่อหน้าทุกคน ว่าเขาเคยคิดที่จะกำจัดหมาพิการตัวนั้น แต่อารชุนก็ได้พิสูจน์ให้เขาได้เห็น ว่าทุกชีวิตมีสิทธิ์ที่จะอยู่บนโลกนี้ ไม่ว่าจะเกิดมาสมบูรณ์หรือบกพร่อง ด้วยเหตุนี้เฟอร์นันโดจึงได้ยกรางวัลชนะเลิศให้กับอารชุน เนื่องจากเฟอร์นันโดได้ตัดสินใจยกซิมบ้าให้อารชุนเป็นเจ้าของ อีกทั้งหลังจากนั้นเฟอร์นันโดก็ได้กล่าวชื่นชมพ่อที่ดีอย่างแชงกา พร้อมทั้งมอบเงินรางวัลชนะเลิศให้ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ตัวไหนๆ หรือไม่ว่าจะเกิดมาแล้วครบสมบูรณ์หรือไม่ สัตว์ทุกตัวล้วนแล้วมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตต่อ เพราะสัตว์เหล่านั้นไม่ได้เกิดมาเพื่อจุดประสงค์ตามที่มนุษย์ต้องการ พวกมันแค่เกิดมาเพื่อมีชีวิตบนโลกใบนี้สำหรับใครที่ชอบหนังน้องหมาน่ารักน่ารักแบบนี้ ก็บวกหนึ่งบอกแอดไว้ได้นะ ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ